อู้เมื่อกี้มันฟิกอาจจะโดนดึงแตกนะมากลับมานี่มึงห้าวไปไหนมึงห้าวไปไหนเรียบร้อย ดึงมาได้ Thorne ดูดดูดยิงยิง Thorne ยิงมึงไปชาร์จทำไมมึงไม่ยิงอ่ะเอาอีกแล้ววะ มานี่มานี่ไปไหนดูด ฟิกฟิกแบบดิจิตอล
ดิจิตอลดิจิตอล
นี่ไงโอ้ ใจเย็นกูยังไม่มีตา กลับมานี่กลับมานี่โอ้เมื่อกี้นึกว่าจะดึงไม่โดนแตกเฉยมันลิงลิงลิง Thorne Thorne เอามัน Thorne เอา อี Thorne ผมจะเลือกโตโร่ผมขอโตโร่ได้ไหมลูกรักผม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ผมก็กลับมาแล้ว อันนี้เป็นร่างนี้ทุกคนร่างแบบอะไรวะร่างอวกาศที่มัน เติมแบบ สะสมอะแบบทุกๆกี่เดือนหลายเดือนอยู่ที่ผมเติมมากว่าจะได้ร่างนี้ เติมสะสมแค่ครั้งละ1คูปองทุกๆวันที่15ขึ้นไปอะไรประมาณนี้กี่กรรมมันอะ ถ้าทุกคนอยากให้ผมสอนรับวิธีแบบรับร่างนี้แบบที่ เสียตังค์น้อยที่สุดทุกคนเม้นมาเลยเดี๋ยวผมสอน แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้หมดยังนะผมจำไม่ได้กันหมดเขตยัง เผื่อบางคนยังไม่รู้นะ มา
คุย
โอ้ ว้ายกูจะดึงทิวอู้ย อีคลิปบ้านึกว่าแตกนึกว่าโดน Thorne ยิงตัวแตกไปแล้ว โอ้ยไม่ได้ปะ มาซองมาแล้ว ขอคลิปได้ไหมขอคลิปได้ไหม
กูแค้นไอ้เหี้ย
เด้งวันนี้ มากลัวดึงไม่โดนปะมากลับมานี่ทอนโอ้ มานี่ ทอน โอ้ มึงหันกลับไปยิงคลิปเพื่อ โอ้โอ้โอ้แตกไปซะโอ้ ช่วยไม่ได้นะ ช่วยไม่ได้ โอ้ ใจเย็น มาห้าวห้าวมานี่ห้าวอ๋อมันมี skill หนีป่ะ เฮ้ยแก๊กผมยังแม่นอยู่นะทุกคน โอ้โดนเกี่ยวอ่ะพี่ก่อน อ่ะอู้เมื่อกี้มันฟิกอาจจะโดนดึงแตกนะมากลับมานี่มึงห้าวไปไหนมึงห้าวไปไหนเรียบร้อยอู้เสียดายตัวแรกทุกคน Thorne ไปหันไปยิงคลิปอ่ะมันกด auto หรือเปล่ามันกดตีคลิปอ่ะมันจะ ไม่กดตีมันคิดว่าผมจะดึงไม่โดนมันไปตีคลิปแล้วแบบความรู้สึกช้ามาก เอ้ยโอ้โหว่าจะจุกผมว่าจะจุกแบบทำท่าจะไปดึงวีล่าแล้วแบบหันไปดึงเทแบบ ดิจิตอล
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
เทลแม่งรู้ทันเหนือเกมวิ่งหันกลับเฉยเลย มาห้าวอู้ กูดึงไม่โดนกูเตะกูเลย อย่าทำค่ะช่วยกูด้วย โอ้ยดึงอะไรวะเนี่ยดึงลมดึงแรงโทษต้องเดี๋ยวขอขัดเก่าโอ้แตก Thorne ช่วยไม่ได้นะ ดึงมาได้ Thorne ดูดยิงยิง Thorne ยิงมึงไปชาร์จทำไมมึงไม่ยิงอ่ะโอ้ย
คุย
มึงจะชาร์จ ulti เพื่อมึงหันมายิงมันก็แตกหมดแล้วเมื่อกี้อ่ะโอ้แตก ก็โทษเอา นั้นได้วิลล่าป่ะ เรายังไหวอยู่สกอร์ไม่ได้ห่าง ผมแตกแค่หนึ่ง ทางวิลล่านะ อ้าว ดึงมันโดนไหมโดนไหม โอ้ยมันโดนงัดผม ช่วยกูด้วยโอ้ยไม่ช่วยก็ดึงลม โอ้ยอุ้ยแรงโอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเอาอีกแล้วกูแตก โอ้ตึงนะเนี่ยตัวโล่ผมโดนแล้วคือแบบทีมตึงเลยว่ะ ทุกครั้งที่ผมจับตัวโล่คือแบบทีมผมแบบ เล่นคิวๆอ่ะ อัตราชนะคือแบบ 80% น่ะถ้าผมได้จับตัวโล่อ่ะทีมผมอ่ะ แต่อัตราการฆ่าของทีมมันนั่นแหละ โอ้ยสกิลมา โซ่สั้นโซ่สั้น เทลไปไหนเทลมันจุกว่ะ โซ่กูก็ช้าเลยกันกูนึกว่าแบบรถไฟประเทศไทย โอ้ กลางเอาอีกแล้วว่ะ มานี่ไปไหนดูด ฟิกแบบดิจิตอล
ดิจิตอลดิจิตอล
นี่ไง ฟิกดักหน้าแต่ว่าดูดข้างหลัง ยังไงโคตรโหดเอ้ยเมื่อก่อนมัน ใจเย็นกูยังไม่มีตากลับมานี่กลับมานี่โอ้เมื่อกี้นึกว่าจะดึงไม่โดนแตกเฉย มา เรียบร้อย ดักมีใครแรมไหม ลิงมาตีบัฟหรือเปล่าหวานเจี๊ยบมานี่ไม่ต้องเอาบัฟฟ้า
คุย
รอไปก่อนนะหนูทีมกูห้าวจัดโซ่กูดึงไปแล้วโทษโทษโทษดูดแล้วกันดูดมาดูสองดูสาม โดนที ว่าแตกแตกแตกไหมแตกนี่กลับมานี่ แตกแตก ตึม เพื่อนแตกหมด แล้วทีมกูแตกหมดเลย Thorne เพิ่งมา Thorne ไปไหนมาวะแตกเหรอ มานี่ไม่มีใครมาเข้าปุ่มเลยว่า เมื่อกี้ผมอยู่ไปก็แตกอ่ะผมจะไปยืนโง่ๆแท้งทำไมเพราะว่า skill หมดผมก็ออกมาดิเลือดเหลือ3ข้อ ตัน3โทษโทษโทษ เนี่ยแก๊กมันเหมือนจะมีประโยชน์แต่มันลิงลิงลิงทอนเอามันทอน เอา อีทอน มึงฟิกไปยิงบัวฟ้ากูดูอะไรเนี่ย กูขอโทษกูแตกทับกูแตกทับเอือ ทุกคน สองรอบแล้ว ทอนสองรอบแล้ว รอบแรกก็ไปยิงคลิปผมดึงให้รอบสองฟิกไปยิงบัฟฟ้า ลิงแม่งจะแตกก็ไม่แตก มึงคิดอะไรอยู่นี่ทอนมึงตั้งค่าอะไรของมึงเนี่ยมึงไหวปะเนี่ยกลับไปฝึกแบบ diamond ก่อนไหมเออ กูก็ว่าเขาไปเรื่อยกูก็กาก เออตัวเองก็ไม่ได้โหดโหดว่าเขา แตกอีกแล้ว ท่อมันห้าวไปว่ะคือฝั่งตรงข้ามอ่ะเขามีแบบ เอ้ย เนี่ยเขามีวิล่าแบบมันตัวดักพุ่มอ่ะว้ากูแตกกูมาทำไมเนี่ย
You have been defeated.
แตก ทำไมมันกล้าเล่นสูตรจังวะ มันรู้ได้ไงว่าผมอยู่คนเดียวอ่ะมันไม่คิดว่าแบบเพื่อนผมจะตามมาเหรอกูมาแบบ กูเป็นแก๊กกูมาขู่มึง
เหมือนมึงเหวออะ
กูมาแบบ กันป้อมมาขู่มันใครก็มันก็โถมเข้ามาเลย3ตัวมันรู้ว่าผมอยู่คนเดียวอ่ะ เออรู้ได้ไงเนี่ย แงกหรือเปล่าเพื่อนตุ้ม สุดระยะ ไม่โดนกันเลย มันรู้ว่าผมอยู่คนเดียวโคนแพ็กแมปปะเนี่ยกูก็โทษไปเรื่อย กูเล่นกากเอง เล่นกากก็โทษไปเรื่อยอะเออ ก่อนที่เราจะโทษคนอื่น เอ้ยก่อนที่เราจะโทษตัวเองอ่ะเราต้องหัดโทษคนอื่นก่อนนะ หยอกหยอกหยอกไม่ดีไม่ดี มานี่มานี่มานี่อู้โอ้ยไม่มีฟิกว่า มีแต่ตัวแบบผมต้อง ดึงโดนเอา มาโอ้ยผมไม่มี skill แล้ว ทุกคนแตกเทลมานี่เทล โอ้ยอีทอนมึงก็จะชาร์จอย่างเดียวเลยมึงยังไม่มีใครใกล้ตายเลยอุตส่าห์ดึงโดนเทลอ่ะ สร้อยเขียวนี่เอ้ย สร้อยเขียวนี่เหมาะกับ late game มากนะเออโอ้ย ขนาดโดนแค่ ulti เมื่อกี้ถ้าผมโดน2เลยผมแตกอาจจะแตกได้นะเพราะ2มันเสริม ulti แรงขึ้นนะ มานี่มึงจะหมุนไปไหนห้าวห้าว เอา กูทำอะไรเมื่อกี้ผมดูแล้วผมฟิกช้าผมก็เลยไปเผลอกดเดินเรียบร้อยเลย มานี่โอ้ยรู้ทันเริ่มห้าว เฮ้ยผมได้ดูหนึ่งอีกแล้ว แต่ผมถึกแล้วผมได้สร้อยไอ้บิล่า อู้ยหนึ่งคอมโบ อ๋อไม่มีใครมา carry เลยอ๋อทำไมทุกคนไปอ๋อ ไม่ต้องไปสนเอนโซทำไมอะทุกคนไม่เอา carry กับเมโอแตกหมดเอาแตกปะเนี่ย เอามึงตีใกล้ดีเปลี่ยนร่างตีใกล้ดี นั่นแหละร่างนี้โหดร่างนี้โหดร่างนี้โหดมาร่างนี้โหดเอ้ยนั่นแหละเอาสวยสวยสวยแตกหมด ชนะเลยปะเนี่ย ชนะเลยปะเนี่ย <laughs> โอ้จบได้วะ จบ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 ได้จบได้เทลกับเมดลิงลิงเกิด จบได้ปะผมไปเสริมแล้วผมไปเสริมแล้วผมไปเสริมแล้ว ผมไปเสริมแล้วลิงมาลิงมาลิงมาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตาผมมาแล้วตาผมมาแล้ว โอ้ยมันเกิดหมดแล้ววะไม่ไหวไม่ไหวถอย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  มันเห็นหมดแล้ว นะเพื่อนเปิด dark ว่ะ อยู่คนละฟากเลยวะเอ้ยมานี่มาว้าอีคลิป โอ้ยอีคลิปบ้ามี3ตัวนอนๆมั่วกันกูไปดึงโดนคลิป ตัวไม่ตั้งเยอะกูไปดึงโดนคลิป มาข้างบนห้าว ลิงเข้าเม็ดกับ carry ผมอยู่ไหนอยู่ไหนผมเปิดหาแล้วนี่ไงอยู่ไงอยู่นี่เอาผมไปทำอะไรผมไม่ดึง โทษโทษโทษกดผิด ไม่ชินไม่ชิน ปกติตัวเล่นแต่โตโร่ไงโตโร่มันจะพุ่งไง skill แรกมันจะพุ่งผมก็เลยกดหนึ่งก่อน โทษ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  ไม่มีใครเลย มาช้าไปน้อง มาปล่อยล่างเลยแล้วกันไม่มีคนไปเคลียร์ บนมีแล้วมี อะไรวะเซนิเทรียเคลียร์แล้ว ลิงแตกเอนโซมานี่แตกแตกดูดดูดดูดมันมีล้างมันมีล้างมันมีล้างทอนถอยถอยถอยกันให้อยู่ถอยถอยถอยโอเมก้ามาสวยสวยสวย ถึกกลับมานี่กลับมานี่ดึงยิงยิงแตกโอเมก้าโอเมก้า โดนตึบตุ่มต่ำแตกแตกกูแตกกูแตก ตายปะเนี่ยอุ้ยเอาแต่ เอา ลิง โอ้ยจบได้จบได้จบได้โอ้ยเมื่อกี้ลิงเมื่อกี้ <laughs> ตัวผมกำลังจะแบบตุ่มลิงมาโดนระเบิด ระเบิดล่างผมตายผมได้คิวเฉย แต่โอเมก้ามันดันป้อมโหดนะทุกคนบ้าไปน้อง เอามังกรกันมาสักตัวไหม ทรอน มานี่ ไปละไม่เอาแล้วไปละกูไปละ มังกรมันรีไปละ มานี่กลับมานี่มานี่สวยโอ้ยดูดลมดูดแรงไป โอ้ยโอเมก้ามือเข้าสุดเกินเทลเกิดแล้วนะหาลิงหาลิงหาลิงลิงอยู่ไหนลิงอยู่นี่มานี่มานี่แตกแตกตึม เรียบร้อยลิงมาขอโทษกูเปิดตาไปแล้วทอนยิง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 แตกอะ เดี๋ยว มันจะแพ้ปะเนี่ย เฮ้ย มันแตกไป3ทางแล้วนะเพื่อน ผมต้องเอาไกอาว่ะมันถึงจะนัวได้แก๊ก ทุกตัวแบบผมว่ามันควรจะออกไกอาด้วยซ้ำ ไกอานี่คือแบบเป็น item แบบสำคัญของแท้งมากเพราะว่าเวลานัว แทบทุกตัว เคสก็ต้องออกนะผมว่าแต่เคสแล้วแต่อย่างนี้ว่ะเด้อมาเจอตัวห้าวในคุก เอาเป็นไงเจอสเต็ปจุก ฟิกเกอร์
ฟิกเกอร์โยก
โยกกลับหลัง มันคงงงอ่ะกูพุ่งไปแล้วทำไมกูโดนดูดต่อได้ปะ แก๊กมันปรับใหม่เมื่อก่อนน่ะเวลาอยู่ข้างหลังแก๊กน่ะมันจะไม่โดนดูดแต่ตอนเนี้ยเหมือนมันปรับระยะไปว่าดูรอบๆก็โดนแต่มันจะโดนไม่ไกลเท่าอยู่ข้างหน้ามานี่มันจะพุ่งไปไหนแตกโอ้ย มันดึงมาให้มันอติใส่หัวเพื่อนน่ะเดี๋ยวปุ๊บอ้าวเทียวห้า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 ว เนี่ยแก๊กหมด2กับอันติคือแบบไม่มีประโยชน์เลยไปยืนแบบ ยืนไปก็งง โอ้ยเกมนี้ชนะ ดูดิ ชนะ โอ้แก๊กผม23อะสกอร์อะ หมายถึงช่วยนะไม่ได้ฆ่า เอากูอีกแล้วโอ้แตก ดูดใครดูดใครถอยแตก ถอยกลับมานี่ลิงห้าวห้าวไม่แตกเห็นไหมทุกคนดูนี่คือข้อดีของไกอา เมื่อกี้เรียบร้อยเมื่อกี้เห็นไหมเลือดผมเด้งมามัน3ข้อ นี่แหละข้อดีของไกอาจะแตกแต่ไม่แตก เรียบร้อย Victory และ MVP ได้แก่ ไม่น่าเป็นแก๊กอ่ะนั่นไง <laughs> ตัวอะไรวะ 9.8 ไม่แย่นะทุกคนผมอันนี้คือผมไม่ได้จับนะทุกคนรู้ถ้าผมจับทุกวันแบบโตโร่อะมันจะโหดแค่ไหน มาเรากลับมาที่2ดาวแล้ว กูขึ้นลงอย่างนี้แหละมันไม่ไปไหนหรอกจะขึ้น10ดาวกี่โมงไม่รู้นี่ เอ้ยเซนิเทรีย ลืมชื่อมันพอเปลี่ยน skin แล้วจำหน้าตัวละครไม่ได้เลย โอ้ 13.6โอ้แต่ผมที่2นะผมอันดับ2นะไม่ได้แย่นะเซนิเทรียมันอาจจะแบบเล่นดีไปหน่อย ไงแก๊กผม เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นตัวอะไรไปรับชมกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่อง Craft Zone ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไป